อุ้มไว้บ่โอ้ยโอ้ยยืนเถอะยืนเถอะ
สวัสดียามเช้าพี่น้อง
ยืนเถอะยืนอย่าทิ้ง
น้องเนยแพ้มัดผมใหายนะ
อย่าทิ้งเด้อ
อ๋อ
อย่าทิ้งเด้อ
โอ้ยืนเลยบัดนี้
ทิ้งล่มแล้วดิ
สวัสดียามเช้าๆเด้อพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
โอ้ยไหวขึ้นหนาขาวแต่เฮ้อ
ยิงเด้อ
ไปอยู่บ่ไปน้ำเอื่อยอยู่บ่โหอยากไปนะแม่สวัสดีครับผมไปลุงถาเบิ่งอยู่ ตื่นแล้วพี่น้องตื่นสวยมื้อนี้ตื่นสวยคนน้อยตื่นสวย ที่ดึงๆลงหน่อยๆสูงน้อง <laughs> ท้องเพิ่นพูดเออ
ฮิชะ ฮิชะ
ไปบ่ไปนับเอ้ยเนยบ่อ้าวบ่อยากไปนี่ <laughs> เขาอุ้มหัดโพด
เสี่ยวไว้อะไร
เสี่ยวเขาบ้านนี่แล้วพี่น้องเอ้ยน้องนัชชาเขาบ้านแล้ว
เสี่ยวเนย
นี่ก็บ่ได้รุ่นละ
เสี่ยวครบอีกแล้ว
เอออย่าหัดแห้งหัดแห้งแล้วหมอก็บ่มักแล้ว นี่นะ
เป็นแม่เลย
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเหนื่อยหน่อยเอ้ย
โตะอะตนตนอะโตะอะตนตนอะโตะอะตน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 อะตนอะตนตนอะตนอะตนอะตนตนอะตนอะตนตนตนอะตนอะตนตนอะตนตนอะตน
พ่อด้วยนะเออพ่อเลยเนย
อะจิมตีดิมอะดิมตีดิตีดิตีดิอะจิมอะจิมตีดิม
เออผุนพ่อน
น้องก็บ่ใหญ่พอดีอุ้มบ่
บ่อ้วนปานใด
โอ้ยบักขาน้อยไอ้เฒ่าเอ้ย ตาเพิ่นนะ พ่อนว่าหัวบ่พ่อน
ติ้งไหนไอ้แม่ติ้งติ้งไอ้ติ้งไหนไหน
เออนะเพิ่นก็พ่อนนะได้ไหม
เดียวนะ
พ่อนมือเดียวนะบ่
ไอ้ติ้งไหนไหน
มือหนึงก็จับเอื้อยไว้ย่านตก <laughs> ดึงเข้าเสือไว้เลย มือหนึงก็พ่อนพุ
อะยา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  อะจริงจริง
ปนกบพี่น้องเอ้ย ปนกบใส่ใบผักแพรว แล้วก็ นี่พี่น้องหนึ่งหมากเสเวอร์ กับผักบุ้ง กินกับป่นกบ ซื้อตลาดน้อยมื้อวานนี่ เมื่อวาน บ่ดาวไปก็ได้กบตัวหนึ่งบ่ดาว
ไผเบิดผลกระซับ
บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นสีครึ้มๆ จ้ะ
มันสิเว้าเกี้ยงคือน้องเนยนี่เด้
ไอ้ที่ว่าเป็นไว้อยู่เบิ่ง อยู่กับเด็กน้อย อยู่กับน้องเนย
โอ้โห ใช่มือเพิ่นน่ะ
อ่ะ กิน กิน อันนี้กิน
เอาขา
กินครับ
เอาขาเด้อพ่อใหญ่
มา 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 มา
สอนกันพี่น้องเลย ป่นกบ
สวัสดีพี่น้อง กิน เออ เด้อ เด้อ อาหารมันใส่น้ำปลาเรียบร้อยเลย น้อยหนึ่ง หมักเต้าหู้
หมักเต้าหู้
หวานอยู่ได้มันคือ
สวัสดีป้าลุง
มาแต่ใต้อยู่ได้ปากแช่ฮะ
ชื่ออีสานนี่
อ้าว ตลาดบ้านอยู่นี่
เป็นพันจากหมา
ฮะ มันเบิดเลยนะ มันคือมันก็บ่เป็นกินดอก โอ้ แซ่บ
แซ่บ
แต่บ่เลย ที่มันหวานเนาะ
ตก
หนึ่ง
หนึ่ง
ให้เขาหนึ่ง มันสิซึ้งนะ
กุ้งมันจะจางๆ
หน้าขาว หน้าขาว
ก้อนมือเดียวนั่นเป็นนะ ให้ผ่อนเป็นเถอะ เงาเงา
ดึงหน่อยๆ ลูก ดึงหน่อยๆ ลูก
ทำไมมันแข็งเลย มันเคยกินบ้าง คือบ่อยากหยำ แต่เก่าคือหยำแบบเนี่ย
หมดแล้ว
นี่คือผักหมักแตง
เนยเนย เนย
กันชาติหยาดแต่กันอุ้ม
น้องไปอยากไปน้ำอะไร
น้องบ่จะไปน้ำ ใครก็จะอุ้มเขาไปประมาณ เชเวอร์นี่เขาปลูกผงอากาศเย็นเนาะยังเป็น
หมากไม้ปลูกใช่บ่หรือว่าหมากไม้ตามฤดูกาลกัน จำปาบ่เลย
นี่เราอะใจ ถู
เราว่ามันจะเกิดเองเนาะ จะรู้แต่จูกินเนาะเขาบอกมีมาหน่อย
ไอ้ยาง
มันเป็นแม่มัน
ไอ้ยางมาจะดำ ยังเตือยบ่
จ้า แม่นที่ มันจะบ้านจ้ะ เบิดละปะเลย อืม
เบิดละห้องบ่ออกว่านี่นี่อื้อบ่
แต่เชียงน้อยเด้อแต่เชียงน้อยแต่เชียงน้อยเด้อ
กินหรอก
น้ำกินบ่พอนะฮะ
ลุกมากวนหมู่นะ
มันนอนเฉยมัน สวยเลย
กลางคืนลุกมากวนหมู่นะ
มันให้นอนบ่ มันจะแจ้งว่านอนฉันสวยป่ะ
กวนกับหมู่บ่เลยน้ำเด้อกับ นอนกันแล้ว
เอาไปห้างใหม่มาจ้ะ
เบ็ด
ใครวะ
ในสวนแม่นบ่ในสวน
โอ้ยถ้าบ่ติดดอกให้สวยนี่ ทำกินมาคุณเนาะ
เข้าไปฉีดเบ็ด
ได้อยู่บ่ มันแม่นที่บ้านทางปัง
โอเคร้ายไปนี่
ไปเคยอึด
กินอยู่ลูกนี่นะ นะครับ
มันขึ้นมันขึ้น มันมีน้ำตอนปลาขึ้น ถึง
ปลาขึ้นกาย น้ำหวยประมาณที่เครื่องพัง
มามาอ่ะขยะขยะขยะแหละ
บ่
เขาเป็นของยาว
จะไปได้
น้ำลายบ่มัน
เครื่องพัง เกือบไหม
มันตกแห้งแล้วนะ
อืมไปไป
แม่มาได้ไหม เงินมาให้
ไปขอให้ค่ะ
ได้
นะ
ไปแต่บ้านนี้
ขอเงิน มันป้าหมากอะไรก่อน นี่ก็กินมาเบิกกระดิ่งเฉยๆนะคะเขาเถีย เขาก็หาลิ้นเลย กินเขาอยู่บ้านที่สว่างเนี่ยเขาวัวมาแล้วก็ได้กินเขา
ไม่เป็นไรที่ว่าง
มาบ้านครัวบ่
เอาต้องถือแบก
มันได้อยู่บ่ งานมันจริงคือเราจะเลยอยู่หมดนะ
เขานะ
อยู่เนี่ย
อืม
สักบาท
ต้องสิเหลืองสิดอก หักป้าขึ้นน้องเขาแล้วมันลงมาขึ้นน้องหอยได้มันขึ้นน้องเขานะลายแล้ว
เมื่อปลาขึ้นมาเข้าสิได้
น้องเขาชื่อ
ปลาแก่น ปลามาขึ้น
เลี้ยงปลากับตั้งใหญ่ไว้เลยน้องเนี่ย น้ำขาวใช่เลี้ยงปลาปลา
เห็นบอกเขาดูกินว่าพี่แดงนี่ เขาชิเมื่อเขากระโดดเอาเขาไม่เห็นหน้า
เขาปล่อยใช่ปะ
ปล่อยได้พี่แดง แค่เขาปล่อยยักษ์ตรง เกี่ยวเขาแล้วเขาเอาจักมาดูด้วย
ปล่อยมันก็ลายปลา
มันแก่นเนาะ
ปลาขึ้น
มันในรถแดงดันดันคันสูงสูงๆขึ้นมา กุบแรงเลย
นึกได้แล้วมันหมูมีหิน นี่อยู่อย่างเนาะ
มีกระดุดในคันมันสูงเนี่ย
มาเหรอ
บ่แม่นว่าอีเขา
เอาหมาเลยเมื่อกี้มันก็แหงเสียเบิด เออมังกร
ทานหัวเงินเหรอ หักหวานนี่แหละมันเลยเนาะ
มา
หวานแซ่บนะ มันหมากแซ่บ
เป็นบางหมากบางหมาก
เป็นหยังเป็นหยัง เป็นหยังมันจะเห่า อยากเห่าบ่
ขาวจ้ะ
นั่นมันขนาดขาวน้ำเนาะ
ไปลงเนาะ
ทำขนาดขาว เออ ยิ้มดู ยิ้มดู ปิ๊งปิ๊ง
ไปดี ไปดีครับ
ปิ๊งปิ๊งดู เห็นปะ ปิ๊งปิ๊งดู
ไปเลย
ไป ปิ๊งปิ๊งไป ปิ๊งปิ๊ง เฮ้ย พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ